ค่ะเพื่อนๆจ๋ามาอีกแล้วจ้าวันนี้มาดึกหน่อยนะคะเพิ่งได้มาหน่อยจ้ามาดูวันนี้ค่ะอันนี้เป็นอาหารเสริมนะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของแบรนด์นี้เลยนะคะอันนี้สั่งมาอีกแล้วจ้า ล็อตนี้เป็นล็อตที่6เลยนะคะเพราะว่าที่บ้าน กับเรากับสามีทานกัน2คนเลยนี่ค่ะเนื่องจากเป็นวัยหมดประจำเดือนนะคะแล้วก็ ปวดตามข้อตามเข่าเพราะว่าทำงานเยอะแล้วยืนทั้งวันก็จะมีอาการปวดข้อปวดเข่า ลุกนั่งก็ก๊อก นั่งก็ก๊อกลุกก็ก๊อกยืนก็ก๊อกปวดเมื่อยตามหลัง ตามข้อมือตื่นขึ้นมาก็ชาพอใช้ตัวนี้ค่ะเพื่อนจ๋าเราจะบอกว่ามันใช้ดีมากๆมันช่วยได้เยอะมากๆเลยจ้ะเพื่อนจ๋าอันนี้คือเราทานจริงๆนะคะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมช่วยบำรุงไขข้อกระดูกหรือเหน็บชาตามมือปลายมือปลายเท้านะคะหรือนอนพักผ่อนไม่เพียงพอกลางคืนนะคะ เดี๋ยวลุกเข้าห้องน้ำเดี๋ยวลุกฉี่อย่างเงี้ยค่ะเพื่อนจ๋าแล้วถ้าเราทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวนี้นะคะตั้งแต่ทานมาดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะคะตั้งแต่ทานมามีความรู้สึกว่าระบบขับถ่ายเราก็ดีมากๆนอนก็หลับลึกไม่ตื่นระหว่างกลางคืนแต่ก่อนเดี๋ยวก็ตื่นเข้าห้องน้ำเนาะเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวเข้าห้องน้ำเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วค่ะคือนอนหลับทีเดียวเลยตื่นทีเช้าเลยแล้วก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยมากๆเลยนะจ๊ะนอนสบายตื่นขึ้นมาไม่ปวดเมื่อย แต่ก่อนตื่นเวลาตื่นตอนเช้าอ่ะจะเป็นแบบ เวลาลงมาทำงานหรือตัดผมนี่ค่ะมือจะชาเวลาง้าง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 กรรไกรค่ะมือชาอย่างนี้ค่ะเพื่อนมันเป็นเหน็บอะค่ะตั้งแต่เราได้เจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบรนด์นี้จ้ะเพื่อนเนี่ยจ้ะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ มันช่วยชีวิตเราได้ดีมากๆโดยส่วนตัวเลยนะคะเป็นคนที่ใช้จริงแล้วก็บอกต่อว่ามันดีจริงๆในวัยหมดประจำเดือนสามีขับรถปวดหลังแล้วพอนางได้กินตัวนี้นะคะอาหารเสริมตัวนี้นะคะเพื่อน นางบอกโอ้มันดีจริงๆเดี๋ยวนี้นางขายไม่ได้เลยจ้าพอหมดปุ๊บสั่งให้หน่อยสั่งให้หน่อยก็เลยเป็นที่ไปที่มาคำว่าสั่งอยู่บ่อยๆสั่งครั้งที่5ครั้งที่6แล้วนี่เลยเพื่อนๆของมันดีจริงๆเลยค่ะ ดีจน ไม่ต้องไปหาหมอแล้วค่ะแต่ก่อนเดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอแหละ มันเป็นอาหารเสริมนะคะเพื่อนๆจ๋า ช่วยบรรเทาอาการปวดหลังปวดข้อหรือเหน็บชาตามปลายมือปลายเท้าได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ลองเปิดใจดูนะคะเพื่อนจะไม่ผิดหวัง คุณป้าป้าลุงลุงจ๋าพี่สาวจ๋า เนี่ยค่ะลองดูเลยนะจ๊ะเพื่อนจ๋า ของเขาดีจริงๆถ้าไม่ดีนะคะ เราไม่มาหลายรอบอย่างนี้แหละค่ะแล้วไม่บอกต่อแล้วทุกคนที่ได้ลองใช้นะคะติดใจทุกคนต้องบอกเลยว่าแทบทุกคน นี่ค่ะ มีการ inbox มาบอกว่าอุ้ยขอบคุณมากๆนะคะที่แนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแบรนด์นี้ นี่ค่ะของดีราคาดี มาบอกต่อจ้า บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้นะคะบ๊ายบาย